ตอนนี้นะครับ ขอโทษนะครับ ตอนนี้นะครับก็ กรรมการเนี่ยก็พร้อมแล้วนะครับ นักกีฬาก็พร้อมแล้วด้วย แดดก็ร้อนเหลือเฟือเลยนะครับ เมื่อได้ยินเสียงนกหวีดร้อง นะฮะเป่าขึ้นมานะครับนั่นหมายความว่า วิ่งก็จะเริ่มต้นเลยนะครับ
ต่อไปเป็นการวิ่งทางตรง50 เมตรหญิงระดับป .4 ถึง 6 และสีส่งนักกีฬาเข้ามารายงานตัวด้วยนะคะ วิ่งทางตรง50 เมตร
สิ่งที่ประกาศมาเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้เป็นการสมัครนะครับคือ4 คูณ 50 เมตรนะครับ หญิงแล้วก็เก็บตัวที่จะสมัคร50 เมตรชายสำหรับช่วงชั้นที่2แล้วก็50 เมตรหญิงสำหรับ ช่วงชั้นที่2นะครับ
การวิ่งผลัด4 คูณ 50 เมตรชายระดับชั้นป .1 ถึงป .3 นักกีฬาหญิงวิ่งทางตรง50
ออกห่างๆมาก่อนนะครับ
เมตรระดับป .4 ถึง 6 และสีรายงานตัวด้วยค่ะ แก้วตาสีแดง
ตอนนี้นะครับ ก็ เส้นชัยมันอยู่ไหนเส้นชัยตรงนี้อ๋อเส้นชัยตรงนี้เนาะ ตอนนี้เมื่อกี้มีการสับสนเรื่องของเส้นชัยนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยว ด้วยแน่นอนนะครับว่า เดี๋ยวสังเกตเวลาให้ดีด้วยนะครับ BOAT จะจับเวลาแล้ว แน่นอนนะครับ เมื่อสัญญาณนกหวีดดังนะครับนั่นหมายความว่าเริ่มต้นการแข่งขันเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มต้นเลย